สวัสดีฮีตอน มื้อนี้พักเรื่องแนวอยากแนวกินสากอน คนผู้หูผู้ดีจังคอยสิโซเรื่องการบ้านการเฮือน จากที่โงยซ้ายโง่ขวาหาทางปรับโตให้เข้ากับยุคโควิดรุ่งเรืองตั้งแต่ปีก่อนปีกาย กูก็เลยหันมาขายของออนไลน์ สุดท้ายพอธุรกิจหมุนมั่งเพพัง ก็เลยยังแต่กล่องกับสกอตเทป เศรษฐีขี้ทุกข์จังกูก็ต้องขายสมบัติกินบ่จ่งไว้แม้กระทั่งไม้คันฟอย ยามหัวลกหัวหล่อนย้อนว่ากินผงชูรสหลาย ผมทุกส่วนในร่างกายกูก็พร้อมใจกันสะซ่ายย้ายจนว่าอังห้อง งวกไปเห็นสกอตเทป ก็เลยหยิบมาพันตั้งแต่ปดตรีนฮอดส้นน่อง จังใดจังใดก็ต้องย่างอยู่แล้วก็ย่างให้มันแล้วมันทั่ว แนวเป็นคนง่ายๆ ขี้ถี่มักม่วน ขี้คร้านมักย่องย่างไปก็โยนไปส้นน่องดีดดักตับตับย่างจนเซาเหนียวก็แกะออกมานับ ได้จักเส้นก็ตีไว้ท่าซื้อเลข หลังจากเก็บเส้นผมทุกส่วนในร่างกายเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าสู่ขั้นตอนต่อไป แม้แต่ฟอยล์ยังบ่ยังแล้วไม้ถูกูสิจ่งไว้อยู่บ่เซ็ดเฮียนจังใดให้ม่วนก็เซ็ดไปเต้ยไป แม้นว่าห้องสิอยู่ไปมือๆถ้าเขามายึดจังใดก็ต้องกวาดต้องเมียน เฒ่าแม่เลาเคยบอกว่าเฮียนน้อยมีผี หีน้อยมีค่า หีโตนจังอีหล่า แม่สิเอาไว้ขึ้นค่าดอง สิ่งเบิ่งกกขาว่าแม่นกกกล้วยห้าขัวเซ็ดจนเหลี่ยมม่องๆแล้วก็เอาผ้าไปซักให้ลอน แล้วเวียกแล้วก็อาบน้ำให้หอมห่วยๆ นอนคิดหาแนวสิรวยไปหน้า โอเคสิกะแลต